สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะจ๊ะ เห็นชื่อคลิปกันแล้วใช่ไหม แล้วก็เห็นตัวอย่างข้างต้นแล้วว่าวันนี้แก้วจะมาทำอะไรนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพรรณของเรากันบ้างดีกว่านะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้าสิ่งนี้นั่นเอง นี่เลยนะคะ ยี่ห้อ Berli Pops นะคะ ค่ะ ถ้าสาวๆได้ติดตามกันเนาะ ก็จะเห็นว่าแก้วเหอเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปใน FanPage กันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอามาพูดถึงแล้วก็รีวิวกันให้ได้ชมกันไปทีละตัวอย่างเต็มๆกันไปเลย ส่วนผสมของเจ้าผลิตภัณฑ์ของ Berli Pops นี้นะคะ เขาก็จะทำกลิ่นอายของเขามาในแบบคล้ายๆแบบน้ำสมูทตี้ปั่นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบให้ได้สุขภาพเนาะ เวลาเรากินสมูทตี้เราก็จะนึกถึงแบบว่าสีสันสดใส แต่ว่าก็ได้สุขภาพไปในตัวนะคะ จะมาบำรุงผิวพรรณร่างกายเรานะคะ ก็แก้วใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว ก็คือลองแบบลอง test ทั้งสามตัว มีรอยแบบการบีบการใช้ไปแล้วบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนส่วนตัวจะใช้ตัวนี้เยอะสุด เพราะว่ามันมี ยู วี protection นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันไปทีละตัว ก็ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะ ก็จะขอรีวิวตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ของทาง Berli Pops เลยนะคะ ก็จะเป็น Berli Pops Advanced White ยู วี Protect Body Serum ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือมี ยู วี Protection นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมหลักๆกันก่อนนะ ตัวนี้เขาเขียนว่ามีส่วนผสมของสารช่วยปกป้องผิวนะคะ จากแสงแดดมลภาวะ และปัจจัยต่างๆ ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใส มั่นใจไม่กลัวแดดนะคะ ตัวนี้ก็จะลองใช้บ่อยสุดโอเคค่ะ เรามาดูส่วนผสมข้างหลังนี้กันก่อนเลยว่าเจ้าตัวนี้บำรุงมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ ก็จะมีสาร multi whitening สิบ ชนิด บำรุงผิวให้กระจ่างใสนะ ป้องกันผิวจากการเกิดมลภาวะแสงแดดและปัจจัยอื่นๆเนาะ แล้วก็จะมีเพิ่มความเรืองรองให้ผิวดูเปล่งปลั่งสดชื่น แล้วก็มีวิตามินซีช่วยผลัดเซลล์ผิวลดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็จะมีตัว jojoba oil นะคะ ก็ช่วยผิวจากมลภาวะ แล้วก็การสูญเสียน้ำเพื่อผิวเรียบเนียน แล้วก็จะมีตัวเด่นของเขาคือ ยู วี protection นั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วยป้องกันรังสี ยู วี นะคะ ให้ผิวเราไม่หมองคล้ำนั่นเองนะคะ ก็เด่นมากๆ แล้วก็สุดท้ายนะคะ มี Fruity Sensation นะคะ ก็เป็นหัวน้ำหอมจากต่างประเทศด้วยนะคะ ตัวนี้คือเป็นเซรั่มนะจ๊ะ กลิ่นหอมมาก แบบหอมแบบ หอมแบบสดชื่น หอมแบบธรรมชาตินะคะ ด้วยความที่เขาเป็นเซรั่มนะคะ ก็เนื้อของเขานี่เลย ซึมง่ายนะ เดี๋ยวดู คือแก้วก็แบบใช้ทุกวันแล้วมันสะดวกไงเนี่ยซึมแล้วแบบ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เหมาะมากๆในเวลาที่แก้วแบบตอนเช้าๆรีบทาไปไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแก้วก็ใช้ตัวนี้ทานะช่วงนี้กลิ่นหอมมากๆอยากให้ไปลองดมนะคะตัวนี้คือแก้วแบบแอบ love เป็นพิเศษอันนี้ต้องพูดไว้ก่อนเลยนะคะมาต่อกันที่ตัวที่สองกันเป็นสีหวานแหววแบบนี้สีชมพูนะคะตัวนี้เป็น Berli Pop White Moist Smoothie Body Lotion นะคะเป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่บวกวิตามิน E นะคะนะคะสูตรเพื่อผิวกระจ่างใสแล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื่นสองเท่าเรามาดูส่วนผสมของเขากันเลยนะคะเขาก็จะมีวิตามิน E นะคะเม็ด bead วิตามินมอบคุณค่าของวิตามินและกรดผลไม้ให้แบบให้ความชุ่มชื่นกับผิวของเราอย่างล้ำลึกแล้วก็มีวิตามินซีนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าของเราแล้วก็ให้จุดด่างดำดูลดเลือนแล้วก็ให้ผิวดูกระจ่างใสเรียบเนียนนะแล้วก็มี sweet almond oil นะคะบำรุงผิวที่แห้งกร้านให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะแล้วก็มี Fruity Sensation นะตัวนี้ก็คือตามชื่อเลยอ่ะมันแบบตามสีตามชื่อเลยมันจะหอมแบบ มีกลิ่นของสตรอเบอรี่มันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะเวลา ทาแล้วก็ ช่วยให้ผิวเราแบบชุ่มชื้นนี่ดู มันก็เหมือนมีเม็ด bead แล้วก็ทาไป ให้กับผิวเรากลิ่นนี้ก็หอมเป็นแบบสตรอเบอรี่ถ้าสาวคนไหนที่ love สตรอเบอรี่ก็ แนะนำนะจ๊ะแต่ว่าถ้าตอนเช้าก็แนะนำซื้อเป็นแบบตัวกันแดดดีกว่านะอันนี้เอาไว้ทาตอนกลางคืน หอมสบายๆนะคะตัวนี้ต่อมานะคะเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นสีโปรดสีม่วงนะจ๊ะอันนี้เป็น Berli Pop White Gold Smoothie Body Lotion นะคะส่วนผสมหลักๆเขาก็เป็น Ultra Whitening ชื่อว่า Whitening ช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสอยู่แล้วนะจ๊ะก็สูตรเพื่อผิวแลดูกระจ่างใสสีผิวสม่ำเสมอเปล่งประกายตัวนี้จะเป็นสมูทตี้โยเกิร์ตบวกวิตามินซีส่วนผสมของ Gold Glitter นะคะด้วยสรรพคุณกระจายแสงให้ผิวสว่างเปล่งปลั่งเป็นประกายแล้วก็มีวิตามินซีช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าสาร antioxidant จากธรรมชาติให้ผิวสดใสเปล่งปลั่งแล้วก็มีโยเกิร์ตเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนุ่มมีสุขภาพนะคะแล้วก็มีสุดท้ายนะคะมีเหมือนกัน Fruity Sensation นะคะมีเป็นหัวน้ำหอมจากต่างประเทศนะคะคือกลิ่นหอมทั้งสามกลิ่นจริงๆคือถ้าให้เลือกนี่เลือกไม่ถูกเลยก็มีสามอันไม่ต้องเลือกจ้ะคือใช้สลับกันอ่ะลืมให้ดูเนื้อปาดไปนู่นไปนี่นะคะก็จะเป็นเนื้อธรรมดา แล้วก็จะออกครีมจะออกเป็นเนื้อสีม่วงๆนิดหนึ่งนะพอทาไปแล้วก็ซึม แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะมากมายที่เราจะแบบเฮ้ยทนไม่ได้นะคะ ก็พอทาไปแล้วมันก็แบบกลืนกับผิวไปเร็วเหมือนกันนะคะ ก็ยังแบบให้ความชุ่มชื้นแบบไม่แห้งไปเลย เป็นไงกันมั่งคะ ก็อ้อยพูดมาซะยาวเชียร์นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะแบบเอ่อเลือกได้ หรือว่าเลือกไม่ได้ก็มาฟังแก้วสรุปกันสั้นๆดีไหมนะจ๊ะ ก็คือทั้งสามตัวนี้คือแก้วชอบหมดแล้วก็ใช้หมดทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่าที่เด่นๆก็คงจะเป็นตัวนี้ เพราะว่าแก้วใช้แบบตอนเช้าทุกวันไม่ได้แบบใช้สลับนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ตัวออกใหม่ของเขาแหละนะ จะเป็นอันที่แก้วใช้บ่อยสุด เพราะว่ามันมี ยู วี protection อย่างที่บอกข้างต้นนะคะ แล้วก็มันเวลามันเป็นเนื้อเซรั่มด้วยความที่มันเป็นเนื้อเซรั่มมันบางเบา แล้วแก้วชอบอะไรที่แบบทาปุ๊บ แล้วก็ซึมปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนเช้าๆก็จะใช้เจ้าตัวนี้ สถานที่ซื้อนะคะเขาก็จะมีหลายที่ด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเทโก้โลตัสนะคะวัตสันเอ่อบิ๊กซีเดอะมอลล์แล้วก็ตามห้างร้านร้านค้าทั่วไปก็มีนะคะ
ส่วนขนาดนะคะก็มีให้เลือกด้วยกัน สอง ขนาดด้วยกันนะคะ มีขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ก็เลือกตามความเหมาะสมเลยนะคะ ขนาดใหญ่ก็ใช้ได้นานค่ะ ขนาดเล็กก็ไว้พกพาค่ะ
โอเคค่ะ ก็เลือกตามความชอบกันเลยเนาะว่าชอบแบบแบบไหนนะจ๊ะอ่ะละค่ะสำหรับใครที่เอออยากลองเซตนี้นะ แก้วก็มีกิจกรรมดีๆจะมาบอกต่อกันนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็แก้วจะแชร์คลิปนี้ไปที่ FanPage ของแก้วนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมากดไลค์กันที่ตรงที่แก้วแชร์ไปนะคะ แก้วก็จะสุ่มหนึ่งท่านผู้โชคดีนะคะ รับหนึ่งเซตที่แก้วมารีวิวในวันนี้เลยนะจ๊ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะตามกันไปเล่นที่ FanPage นะคะ ก็เอ่อลิงก์ของ FanPage แก้วจะทิ้งให้ตรง description box นะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แก้วก็จะทิ้งไว้ให้ตรง description box เช่นกันนะคะ วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าพูดมายาวสักนิดหนึ่งแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ